มนุษย์ตัวน้อย หากมนุษย์ถูกกำหนดมาให้มีความสุขจากการให้ เด็กตัวน้อยๆ ก็น่าจะร่าเริงหากได้หยิบยื่นสมบัติของตัวเองให้คนอื่นด้วยสิ แต่ใครก็ตามที่เคยพยายามให้เด็กรู้จักแบ่งปันของให้ผู้อื่นบ้างย่อมรู้ดีว่าการฝึกเด็กให้เป็นคนใจกว้างนั้นยากเย็นเพียงใด ถ้าเช่นนั้น การลงทุนให้ผู้อื่นสำหรับเด็กน้อยหัวดื้อ จะทำให้พวกเขาเป็นสุขหรือไม่ ในการทดลองกับเด็กในวัยย่างสองขวบราว ยี่สิบ คน เราให้แต่ละคนสังสรรค์กับหุ่นหลายตัวที่ต่างก็ชอบขนมปังกรอบยี่ห้อเดียวกัน นักวิจัยเริ่มต้นด้วยการให้ขนมขบเคี้ยวกับหุ่นคนละห่อ แล้วให้หุ่นแต่ละตัวกินอย่างเอร็ดอร่อยพร้อมกับทำเสียงดังกรอบกรอบ ต่อจากนั้นก็ให้หุ่นลิงตัวใหม่ชื่อมองกี้เดินเข้ามา นักวิจัยบอกเด็กๆว่าเจ้ามองกี้ชอบกินขนมมาก และเด็กน้อยแต่ละคนได้ขนมคนละแปดชิ้น ตอนนี้เองที่เริ่มสนุกกันละ นักวิจัยหยิบขนมจากกระเป๋าของเธอส่งให้เด็กๆ แล้วบอกให้เด็ก ให้ขนมนั้นกับเจ้ามองกี้ และยังขอให้เด็กเอาขนมของตัวเองให้มองกี้ด้วยเช่นกัน และที่น่าประหลาดใจที่สุดก็คือ หนูน้อยดูมีความสุขที่สุดยามเมื่อเอาขนมชิ้นเดียวของตัวเองให้มองกี้ ราวกับว่ากำลังหยิบยื่นทองคำที่อยู่ในมือให้คนอื่นก็มิปาน เด็กน้อยแสดงให้เห็นถึงความสุขจากการให้สิ่งของล้ำค่ามากกว่าการได้รับเสียอีก นี่หมายความว่า ความสุขที่เกิดจากการลงทุนในผู้อื่นย่อมยิ่งใหญ่ที่สุด เมื่อมีต้นทุนสูงสุดนั่นคือการสละซึ่งสมบัติส่วนตัว แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผู้คนล้วนมีความสุขด้วยความบริสุทธิ์ใจจากการเป็นผู้ให้เสมอไป เพราะว่าคนเรานั้นล้วนแตกต่างกันทั้งด้วยนิสัยในการแบ่งปัน และความรู้สึกเป็นสุขจากการให้ ตอนเป็นนักศึกษาปริญญาโท ลิสมักถูกผู้ใหญ่ในครอบครัวค่อนแคะเมื่อเธอไปขอแบ่งอาหารคำสองคำ รวมทั้งจากเพื่อนชายเจ้าเสน่ห์อย่างเบนจามินด้วย คุณแม่เบนจามินจะส่ายศีรษะ เมื่อเอ่ยอย่างเศร้าๆถึงเรื่องนี้ว่า เบนจามินไม่ชอบการแบ่งปันกับใครเลย เมื่อมองข้ามความแตกต่างอันเป็นนิสัยส่วนตัวของแต่ละบุคคลแล้วก็ตาม ผลการวิจัยยังคงแสดงให้เห็นว่า ธรรมชาติหรือสถานการณ์ในการให้นั้นมีผลต่อการสร้างความสุขอยู่ดี ดังนั้น การลงทุนในผู้อื่นนั้นไร้ข้อจำกัดเรื่องรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นบริจาคเงินซื้ออาหารกลางวันให้ผู้ที่ไม่รู้จักในประเทศไกลโพ้น หรือว่าซื้ออาหารกลางวันให้เพื่อนของเราเอง ถ้าเช่นนั้น เมื่อไหร่กันเล่าที่การให้จึงจะทำให้เกิดความสุขได้มากที่สุด คำตอบนี้ยากที่จะเข้าใจก็จริง แต่เมื่อเข้าใจแล้ว เราก็อาจไปป่าวประกาศให้ผู้คนสร้างความสุขมากที่สุด ด้วยการบริจาคให้โครงการเพื่อสังคมได้ ช่วยให้ทุกคนเป็นผู้ให้ได้ทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเด็กตัวน้อย ลูกค้า ผู้ใช้บริการ รวมทั้งลูกจ้างของเราเอง ทุกคนจะได้รับประสบการณ์อันสร้างสรรค์ด้วยการให้ กลยุทธ์สามประการที่เราอยากจะนำเสนอ เพื่อส่งเสริมการลงทุนในผู้อื่น คือทำให้เป็นทางเลือก ทำให้เป็นความผูกพัน และสร้างผลกระ